สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะที่ ฝายน้ำล้นที่พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมสร้างร่วมแปลงด้วยน้ำพักน้ำแรงของพ่อแม่พี่น้อง นะคะ น้ำเปี่ยมฝาย ล้นฝายแล้วนะคะ ประโยชน์อันมากมายที่สร้างฝายลูกนี้สามารถกักเก็บน้ำชะลอน้ำไว้ได้นะคะ แล้ววันนี้ก็หันน้ำตก แห่งครั้งหนึ่งนะคะ เป็นน้ำตก บ้านเฮาน้ำตก แม่มอกนะคะ นะคะ น้ำเปี่ยมฝายนะคะ บัว ก็ยังยืดชูช่อได้ เต็มแม่น้ำนะคะ บัวที่พ่อแม่พี่น้องได้นำมาปลูก นะคะ ช่วยกันดูแลรักษา นะคะ ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ค่ะบ้านเฮามีน้ำกินน้ำใช้นะคะกักเก็บน้ำไว้ได้ แบบนี้นะคะก็ช่วยรักษาระดับน้ำใต้ดินค่ะ